ความจริงเรื่องวัฏจักรของจักรวาล ศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงที่จะต้องเข้าใจ ให้ถ่องแท้เกี่ยวกับโลกและจักรวาลอีกประการหนึ่ง คือสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายในจักรวาลแสนโกฏิจักรวาลอนันตจักรวาลไม่มีสิ่งใดเลยที่จะยั่งยืนถาวร สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นล้วนตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ทั้งสิ้น คือเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง โดยสภาพความเป็นจริงของจักรวาลเองก็มีวัฏจักรของตัวเอง อันประกอบด้วยการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปในที่สุดซึ่งหมุนเวียนเป็นวงกลมอย่างนี้ไม่สิ้นสุดเช่นกัน ดังนั้นเรากำลังจะมาทบทวนวัฏจักรของจักรวาลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำความเข้าใจตัวเราเองให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าเรากำลังอยู่ในคุกขนาดใหญ่ที่ต้องวนเวียนตายเกิดอย่างไม่รู้จบสิ้น ทั้งยังเป็นคุกที่มีความเสื่อมถอยอยู่ตลอดเวลา หาความเที่ยงแท้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องนำมาพิจารณาประกอบกันอย่างมาก เพื่อให้เห็นชัดถึงสภาพอันแท้จริงของจักรวาลที่เราอาศัย และเพื่อตระหนักถึงความสำคัญของพระปัญญาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงนำความรู้อันแท้จริงมาเปิดเผยต่อมวลมนุษยชาติ การเกิดขึ้นของจักรวาล จักรวาลเกิดจากการรวมตัวของธาตุทั้งสี่อันเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย การเกิดขึ้นของจักรวาลเริ่มจากในท้องจักรวาลมีเพียงอากาศที่ว่างเปล่า เมื่อเวลาล่วงไปนานนับประมาณไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือมีเม็ดฝนตกลงมาจากเม็ดเล็กจนกระทั่งเม็ดใหญ่เท่าลำตาล น้ำฝนนั้นถูกลมพัดรองรับไว้เหมือนภาชนะทำให้น้ำไม่รั่วไหล ลมก็พัดแทรกน้ำขึ้นมาทำให้น้ำนั้นงวดเข้างวดจากบนลงล่างตามลำดับซึ่งแต่ละขั้นตอนใช้ระยะเวลายาวนานมาก เมื่อระดับน้ำลดลงทำให้ที่ตั้งของภพภูมิต่างๆ คือพรหมชั้นต่างๆ จนถึงสันชั้นที่ 3 เมื่อระดับน้ำลดลงมาถึงระดับพื้นดิน ระดับน้ำเริ่มคงที่ไม่ลดลงไปอีก เมื่อน้ำนิ่งจึงเกิดการรวมตัวของตะกอนซึ่งลอยอยู่บนผิวน้ำมีสีเหลืองเหมือนใบบัวลอยอยู่ในน้ำ มีกลิ่นหอมมีรสหวานตะกอนนี้เกิดจากการรวมตัวของธาตุหยาบ การเกิดขึ้นของภพภูมิอื่นเป็นการรวมตัวของธาตุละเอียดทำให้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งต่อมาคือแผ่นดินที่รองรับสิ่งต่างๆ ต่อจากนั้นจะมีกอบัวเกิดขึ้นเป็นบุพนิมิต กอบัวนั้นจะมีดอกบัวดอกบัวหมายถึงการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้ามีหนึ่งดอกแสดงว่ากับนั้นจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นหนึ่งพระองค์อย่างไรก็ดีกอบัวนั้นจะมีดอกไม่เกิน5 ดอก เมื่อแผ่นดินตั้งขึ้นแล้วพรหมในชั้นอาภัสราที่สิ้นบุญก็ลงมายังพื้นดิน ซึ่งถือว่าเป็นมนุษย์ต้นกับพรหมเหล่านั้นไม่มีเพศมีกายเบาเหาะไปมาในอากาศได้มีรัศมีสว่างไสวมีปิติเป็นอาหารไม่ต้องกินสิ่งอื่นพรหมเหล่านั้นดำเนินชีวิตอย่างนั้นเป็นเวลาช้านาน จนในที่สุดก็มีพรหมตนหนึ่งเกิดกิเลสมีความต้องการชิมง้วนดินที่มีกลิ่นหอม จึงได้นำเข้าปากแค่วางที่ปลายลิ้นง้วนดินก็แผ่ซ่านไปทั่วกายมีรสที่ถูกใจอย่างยิ่งจนกระทั่งคนอื่นเห็นเข้าต่างก็พากันทำตาม เมื่อบริโภคมากเข้าเป็นระยะเวลานานร่างกายก็หยาบรัศมีกายที่เคยสว่างก็เริ่มหดหายไป ความมืดเริ่มปกคลุมเหล่ามนุษย์ยุคต้นกับเกิดความหวาดกลัว ดวงอาทิตย์จึงบังเกิดขึ้นแต่มิได้ส่องสว่างตลอดเวลาเมื่อโคจรผ่านไปแล้วดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆก็เกิดขึ้นทำให้เกิดกลางวันกลางคืนมีฤดูกาลมีมหาสมุทรมีเขาสิเนรุที่เป็นที่อยู่ของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาส่วนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่ที่หน้าตัดของเขาสิเนรุ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ใช้ระยะเวลายาวนานจนนับไม่ถ้วน นี่คือขั้นตอนขององค์การเกิดจักรวาล ซึ่งต้องอาศัยระยะเวลาที่ยาวนานมาก แค่เรื่องการเกิดขึ้นของจักรวาลเรื่องเดียวก็ใช้เวลามากมายถึงเพียงนี้ แล้ววัฏสงสารที่วนเป็นห่วงโซ่หาเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายได้ยากนั้นจะยาวนานถึงเพียงไหนหากนักศึกษาพิจารณาดูแล้วจะพบว่าชีวิตในสังสารวัฏช่างเป็นภัยที่น่ากลัวยิ่งนัก ความเสื่อมสลายของจักรวาลเมื่อจักรวาลตั้งขึ้นได้เกิดมนุษย์มีสัตว์มีต้นไม้มีการสร้างสังคมมีการปกครองมีการประกอบอาชีพอายุมนุษย์ก็มีขึ้นมีลงผ่านกาลเวลาหลายยุคหลายสมัยเนิ่นนานจนกำหนดนับไม่ได้ว่าเท่านั้นปีเท่านี้ปีกลไกสำคัญขององค์การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมให้เจริญขึ้นหรือเสื่อมถอยลงอยู่ที่กิเลสภายในใจของมนุษย์โดยรวมและเมื่อกิเลสแต่ละชนิดก่อตัวหนาแน่นขึ้นกระทั่งสิ่งแวดล้อมเกิดความผิดปกติอย่างรุนแรงจนรับไม่ได้เมื่อนั้นโลกย่อมถึงการพินาศไปเรื่องของความเสื่อมของจักรวาลนี้ก็เช่นกันอำนาจกิเลสภายในใจของมนุษย์บันดาลให้สิ่งแวดล้อมเริ่มแปรเปลี่ยนไปก่อให้เกิดมลพิษในทุกด้านจนโลกตั้งอยู่ไม่ได้หากมนุษย์มีกิเลสตระกูลโทสะแรงกล้าถึงขีดสุดจักรวาลนี้ย่อมถูกทำลายด้วยอำนาจแห่งไฟถ้ามนุษย์มีกิเลสตระกูลราคะมากจักรวาลจะถูกทำลายด้วยน้ำและหากมนุษย์มีกิเลสตระกูลโมหะมากจักรวาลจะถูกทำลายด้วยลม ยกตัวอย่างจักรวาลถูกทำลายด้วยไฟเมื่อมลพิษต่างๆอันเกิดจากอำนาจกิเลสตระกูลโทสะในใจของมนุษย์มากขึ้นจะเกิดปรากฏการณ์ฝนไม่ตกเป็นเวลาช้านานต้นไม้น้อยใหญ่พากันเหี่ยวแห้งตายล่วงเวลาต่อมาเมื่อดวงอาทิตย์โคจรลับฟ้าไปแล้วควรจะเป็นเวลากลางคืนแต่กลับไม่มีเพราะเกิดดวงอาทิตย์ใหม่ขึ้นอีกหนึ่งดวงซึ่งมีความรุนแรงกว่าดวงอาทิตย์ดวงแรกความร้อนก็เพิ่มพูนทวีคูณท้องฟ้าไม่มีเมฆหมอกปรากฏแม่น้ำสายใหญ่ทั้งหลายเหือดแห้งหมดไม่มีผู้คนหลงเหลืออยู่ล่วงเวลาต่อมาอีกยาวนานดวงอาทิตย์ดวงที่3ปรากฏแม่น้ำใหญ่ทั้งหลายแห้งหมดเวลาผ่านไปอีกยาวนานดวงอาทิตย์ดวงที่4ปรากฏสายใหญ่ในป่าหิมพานต์แห้งหมดน้ำในมหาสมุทรเริ่มแห้งงวดการล่วงไปอีกยาวนานดวงอาทิตย์ดวงที่5ปรากฏน้ำในมหาสมุทรแห้งหมดระยะเวลาผ่านไปอีกยาวนานดวงอาทิตย์ดวงที่6ก็ปรากฏแผ่นดินภูเขาทั้งหลายก็สิ้นธาตุน้ำไม่สามารถเกาะกุมแผ่นดินไว้ก็หลุดกระจายกลายเป็นฝุ่นเป็นควันคลุ้งตลบเป็นอยู่ระยะเวลายาวนานครั้นดวงอาทิตย์ดวงที่7ปรากฏโลกธาตุทั้งแสนโกฏจักรวาลก็ลุกเป็นไฟ มีเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ยอดเขาสิเนรุก็หลุดกระจายสลายไปในอากาศ เปลวไฟประลัยกัลป์เกิดที่โลกมนุษย์ ลุกไหม้ลามไปยังเทวโลกต่อขึ้นไปยังพรหมโลกชั้นต้นปฐมฌานภูมิแล้วก็หยุดเพียงเท่านั้น สภาพการตั้งอยู่ของจักรวาลและการเสื่อมสลายของจักรวาลเป็นวัฏจักรที่จะต้องเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นระยะเวลายาวนาน สะท้อนให้เห็นความเป็นจริงที่ไม่สามารถหลีกพ้นไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามการศึกษาเรื่องวัฏจักรนี้ยิ่งทำให้เราเห็นชัดในทุกข์โทษภัยของสังสารวัฏได้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก GL 204 ศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กลุ่มวิชาเป้าหมายชีวิต ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ